พี่น้องพี่น้อง ล่าสุดบอสบิ๊กกับน้องเบสคำสิงห์บอกฮักกันเป็นภาษาฟินแลนด์แล้วจ้า เบิ่งให้จบคลิปเด้อพี่น้อง โอ้ย ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วบ่อมยิ้มเป็นไปบ่ได้ แสดงว่าผู้นั้นบ่เคยมีความรักพี่น้องเอ้ย สาวบึงกาฬเบิ่งไปยิ้มไปจนว่าแข้วแห้งเบิดแล้วฟินทั้งคลิปพี่น้องเอ้ย เบิ่งให้จบคลิปเด้อจ้า เว้าแล้วก็ไปเบิ่งคลิปกันเลยจ้า
ได้ไหมเคนจะทำไหม กี่โมงเราโกงกันหมดเนี่ย เดี๋ยวจะเดี๋ยวจมูกใหม่เข้ายิ่งจะแบบ
เหล่ากงคืออะไรวะ จมูกใหม่คืออะไร
จะไปทำจมูกใหม่ไหมดิ
ทำทำไมอ่ะ
ก็ต้องคนเราก็ต้องเพิ่มเติมเสริมแต่งไง เพิ่มนิดนึงตรงนี้ เห็นไหม มันจะ
แล้วตรงนี้อ่ะ
ไม่เอาเยอะนะ
ตรงสันนะ
นิดเดียว มันจะมันจะแปลกไหม
นิดเดียวจริงหรือเปล่า
จริงสิ
บอกหมอนะเว้ยไม่ใช่ทำเยอะ
ได้ไหมเคนจะทำไหม อ๋อล่าสุดบ่อ๋อ
จริง
ล่าสุดบ่เห็นด้วย
ไม่ทำแล้วอะสมมติว่าถ้าทำแล้วมันไม่ได้ดูดีเท่าตอนนี้อะ
อ๋อตอนนี้ดูดิเหรอ
เออตอนนี้ก็คือหล่อแล้วไงดูดีแล้ว
อ่าพี่น้อง
แล้วถ้าทำแล้วมันไม่ไม่ดูดีเท่าตอนนี้เราจะเราจะผิดหวังไหม
ก็ผิดก็ยากอยู่นะ
เออ แล้วมันก็จะต้องทำอีกมันก็จะไม่จบ
แต่แค่จมูกนิดนึงก็จะไม่ได้อยู่หรอ
จมูกมันคือแกนกลางเลยนะเว้ยเนี่ยฉันก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
อันนี้อันนี้ทำไหมนี่ เมียนแล้วพอก็ไม่ของจมูกโด่งเนาะ
พ่อฉันนี่นะจมูกโด่ง
อ๋อแล้วมันโด่งได้ใคร
นักมวย
โด่งได้แม่สิ
เออแม่มั้ง
อืม
ฉันก็ไม่กล้าทำแบบสมมติถ้าเราทำแล้ว โอเคบางคนทำแล้วสวยแต่ว่าถ้าเราเป็นเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นที่มันออกมาแล้วดันไม่สวยอย่างเงี้ย
อืม
ทำไง จะทำไง
เบอร์ซีแล้วพี่น้อง เบอร์ซีแล้วใคร
และอีกอย่างคนก็จดจำเธอหน้านี้แล้วอะ เหมือนฉันอะคนก็จดจำได้ว่าหน้าแบบนี้แล้ว
เราก็ไม่ได้ขายหล่อเราขายตลก
มันไม่ได้เกี่ยวว่าขายหล่อขายตลกขายอะไรหรอกเรา เราก็ขายความเป็นเราอยู่แล้วเรา
อืม
ต้องไม่ต้องทำหรอกปะ
เวลาไปอยู่ข้างคนมีจมูกมันมันเป็นแมบแมบใช่ไหม แมบอันนี้
เออดาราดาราก็จมูกโด่งกันหมด
แบนแบนนะ ก็นั่นน่ะสิ
ฉันก็ถือว่าไม่โด่งในกลุ่มดาราแต่ว่า
แต่ว่าเธอธรรมชาติแล้วไงหมายว่าดังเธอมันมีนี่แล้วไง
แต่ว่าแบบ
อยากว่าไทยได้แต่ว่ามันมันว่าไม่ชัดไหมมันแบบ ก็ต้องแบบ
ไม่แต่ฉันกลัวว่าถ้าเธอทำแล้วมันแบบมันมัน คือตอนนี้มันโอเคแล้วอ่ะมันก็หล่อแล้วนะแต่ถ้าเธอทำแล้วมันมันไม่หล่อทำไง
อืม พี่ระวังไหน เอฟ ซี ว่าไงครับ มันได้อยู่แต่พอไปอยู่คนมีจมูกมันเป็นตลกเลยนะ ยิ่งกล้องแบบ เงี้ย เมนเลยของเคยสังเกตดังเขาไอเดีย ตอนนี้
แต่ถ้าทำนิดนึงก็อาจจะไม่
เห็นไหม
นิดเดียวมากๆเลยนะ
เขาอาจจะมี
อย่าอย่าแบบอยู่ๆโด่งขึ้นมาอย่างเงี้ยฉันว่าไม่เหมาะ
เขาจะมี เขาจะมีเขาจะมีไอ้สามมิติให้ดูก่อนอยู่ว่าแบบ เราจะเอาสูงแค่ไหน
มันไม่เหมือนของจริง
มันจะแบบไหน <laughs> มันยังไง
เนี่ย อ่ะแต่เอาเอาที่มั่นใจอ่ะเธอคิดว่าเธอทำแล้วเธอมั่นใจเธอต้อง
เอาเรามองสิต้องเกิดมันมันขึ้นมานิดนึงมันจะโอเคไหมสมมติ
ไม่ฉันว่าตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคจบ
อันนี้ดูดีแล้ว
จบแล้ว จบแล้วขอให้พี่ทำสิ งั้นก็คงไม่ต้องถามแล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าทำแล้วมั่นใจก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ทำได้
ก็กลัวอยู่ว่ามันจะออกมาแล้วจะมันจะ
ไม่บางคนมันแบบซีเรียสมากไงแบบว่าถ้าไม่ได้ทำแล้วมันจะแบบไม่มั่นใจเลยอ่ะ
อืม
เสียสุขภาพจิตอย่างนั้นก็ไปทำเถอะ
ไม่ไม่เสีย
เออแต่ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นอ่ะก็ไม่ต้องทำ
เพราะเรามันก็ได้อยู่แล้วมันก็เป๊ะอยู่แล้ว
เออก็แต่งหน้าเอา อย่าไปใส่เดี๋ยวสายตาสั้น
เอามันไม่เกี่ยวหรอ
ใช่ดิถ้าสายตาปกติแล้วไปใส่มันจะเสียสายตา
ก็เหมือนเราทำตาคีไหม
อย่าไปใส่มันไม่ดี เอาออก เอออันนี้ไม่เบี้ยวเอาออกเอาออกเดี๋ยวสายตาสั้น
เฮ้ยไม่เห็นเลย
acting
ก็ฟอร์มเป็นดาราไงเผื่อจะเล่นหนังเล่นซีรีส์เนาะ
จบอันนี้ไม่เบี้ยวละ
พี่น้องผมไว้ มื่อนี้ท่านนายแก่ครับวันนี้หน้าเขาได้เลย หน้าดำมาก ซื้อให้ใหม่เลยพะนะโอ้ สามอันอยู่นี่นี่บ้านอยู่นี่นี่มันบอ
แว่นหนูเยอะค่ะเออสายตาสั้นไงมีแว่นเยอะแยะไปหมด
มือเหนียวบ้านมูมูก็ดีดีพี่น้องเพื่อนก็ดีดีแตงโมก็ซื้อให้กิน
คือการที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่ะเราจะแบบมีจังหวะเงียบไม่ได้ใช่ไหมเราต้องพูดตลอดเวลา
ไก่ ไม่นะเราก็พูดอยู่แล้ว
<laughs> อยู่ๆก็มาว่า
เอ้า
อยู่ๆก็มาเรื่องของกิน
ไม่เราเรา
คือมันเงียบไม่ได้ใช่ไหมการที่เราเป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
เราอะไรพูดว่า อินฟูเราเราเป็นอินฟูเราต้องพูดตลอดเวลาอยู่แล้วจะปล่อยให้ไมค์มันช็อตไม่ได้เราไปว่าเนี่ยแนวกินมันเยอะมาก
เออ
มีไก่
ซึ่งเราพูดไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเราก็พูดวน
ใบบน มันมันมันพูดแบบแบบแบบสั้นๆเราเราพูดว่าหนีมาบ้านเพื่อนใช่ไหม
เออ
เพื่อนก็เตรียมแนวกินไว้ให้กิน เยอะมากแต่ตอนแรกคือแนวกินหลายแห้งพี่น้องอันนั้นเนี่ยคิดจบถูกไหม
อ่ะ
แต่ที่เราจะกลับมาพูดเรื่องว่า เพื่อนเราซื้อแนวกินไว้รอ เยอะมากเพื่อนดีไหม
มันความหมายเดิม
คนบอกคนบอกว่าเราเข้ามาไหม
มันความหมายเดียวกัน
คนเราเข้าไหม
แล้วจะพูดซ้ำทำไมมันความหมายเดียวกัน
บอซัม
ซ้ำคำความหมายเดิม
ทำไมถึงไม่ให้ใกล้ทำไมถึงไม่ให้ใกล้นะครับเพราะว่ามันจ้อมันจะแบบ จ้อ
มันจะแปลว่าอะไร
มันจะอ๋อ
อ๋ออยากอีสานลึกเอาอีสานตื้นๆอ่ะ
มันกระชั้นชิดมันกระชิด
เอ้ยอยากเล่นอยากเล่นไหนเธอลองพูดภาษาอีสานมาฉันจะทายสิว่าฉัน skill ภาษาอีสานฉันได้เข้าไหน
คนอีหยัง
คนอะไร
มาแผ่แผ่แท้
อ่า
โคตรอย่างว่าเฮ็ดหน้าแพ้แว่แท้
ทำหน้า ละลื่น
โมเมน
อะไรวะ
เทเว่
แท้แว่
จุ่มจุ่ม โคตรอย่างว่าเฮ็ดหน้าแพ้แว่แท้
ทำหน้า อะไรเฉลยปะไม่รู้นึกไม่ออก
เธอเลยไม่ได้ให้ เอฟ ซี บอกเอง
หน้าสวย
หน้าบาน เหรอ เมื่อกี้แปลว่าหน้าบานเหรอ
ไม่รู้บรู้คือกัน
เอาดี
แพ้แว่แปลว่าแบบ โอ้ยแพ้แว่อยู่ <laughs> เป็นแหลนเหรอเป็นแหลน เป็นแหลน
ๆก็หน้าละลื่นไงละลื่นอะ
เหรอ บรู้ยังขึ้นหาเลื่อนพูดว่าหนาแพ้แว่
หน้าบึ้ง
ง่วงก็ง่วงอย่าดูอย่าดูหมื่นห้า เออแล้วคนดูเห็นไหมคนดูห้าทุ่มหมื่นห้าเหรอ
เอาใหม่ใหม่เอา เอาคำอื่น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 
มาดูอะไรนี่ อ่านหนึ่ง
หน้าทะเลน ก็คือทุกคนอะแปลไม่ตรงกันอะตอนเนี้ย
โคตรยังเป็นตาสร้าง
คนอะไรทำไมน่ารัก อะดิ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 
โคตรยังเป็นตาแพง
คนอะไรทำไมน่ารักเหมือนกัน ก็ตามแพงก็น่ารักอะ
อืม
อ่ะ
อาตีชอบกูไหม
ฮะ
<laughs> มาดิหนูว่าหนูได้อะ
ภาษาอีสานเลย
ถ้าไม่ลึกอะถ้าไม่ลึกได้
เอ้าทำไมรู้ทำไมได้
เอาก็พ่อเป็นคนขอนแก่นแม่คนชัยภูมิ
แต่เขาพูดภาษาไทยกับเธอไม่ใช่เหรอ
เอาก็จะเคยได้ยินไง
อืม
ได้เอาไหม
ลำลีลำไล่ โอ้ยอย่ามาลำลีลำไล่อะไร
อย่ามาเซาซี
โอ้ โอ้ยอย่ามาสิกหงิกอะไร
อะไรอะ
<laughs> อย่ามาซิกหงิกได้ไหม
ทำตัวน่ารำคาญเหรอ
สิ
ประจบประแจ
เหมือนงอนนะฮะ
ซิกหงิก
งองแงงี่เง่า
เวลาโกรธให้กันอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าซิกหงิกหลายอย่าอย่าทำอย่าทำหน้าซิกหงิก
งี่เง่า
งอน
หลาย
งอน
ซิกหงิกที่แบบ
อะไรคนพูดยังแปลไม่ออกเลย
ไม่มันมันแปลไทยไม่เป็นแต่ว่ารู้รู้ตัวว่ามันมันคือคนอีสานเขาจะเข้าใจไหม
ก็งอนไงงอนอย่ามาจิกงิก ก็ feel แบบ
หน้างออย่ามาหน้างอหลาย
สมมติ ก็น่าอ๋อจริงๆคือหน้างอ
เห็นหน้าซิกหงิกหน้าซิกแบบ
ก็งอนไง
เออหน้างอนหน้าอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้คือหน้าซิกหงิกนี่
เออ ฉันยังไม่ได้งอนเลยค่ะ
อ๋อโอเค มัน นะแม่
ดังโต ดัง
<laughs> พี่
ดังบาน
มันก็มาซอยกู
จมูกบานจมูกโต
เออจมูกไม่ใช่บาน
ดังปึง
ดังปึ่งคือรูจมูกมันจะเป็นปึ่งปึ่ง
ก็มันก็บานก็ถูก
กลมๆบ่มันใหญ่
จมูกใหญ่
ไม่อันนี้ถ้าเกิดบานมันคือเป็นบานอย่างนี้ไม่ใช่บอก จมูกปึ่งคือจมูกแบบ
จมูกปึง
ไหนไหนเธอลองทำหน้าตรงนี้เอาหน้าเข้ามาในฟิล์ม
อันนี้อันนี้คือปึ่งเนี่ย
อ่ะ ก็อย่างนี้มันก็ต้องปึ่งทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าไม่
ก็นี่แหละคือจมูกปึ่ง
อ่ะแต่ว่าถ้าอ่ะไม่ต้องทำมาให้มันปึ่งดิทำปกติเห็นป่ะมันก็ไม่ปึ่ง
เดี๋ยวนะ
ก็ไม่ปึ่งนี่
ปึงบ่
ถ้าปึ่งต้องไปอันนั้นตัดปีกเปล่าเนี่ยเอาตรงนี้เข้า
ไม่อยากตัดย่านมันย่านเงินเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นที่เก็บเงินของเรา
อ่ะเออแล้วเธอจะไปทำมันเธอไปดูดวงมาหรือยังถ้าเกิดว่ามันปังเท่าเดิมทำไง
เธออยู่กับดวงชีวิตอยู่กับดวง
ก็ไม่รู้อ่ะ
ชีวิตของเราอยู่กับอยู่กับ
บางคนทำมาแล้วก็งานหายก็มีนะ
เหรอ
จริง
อืม ก็มีเนาะก็แค่น่าคิดเหมือนกันเนาะ
นี่ก็ไม่เชียร์นี่ไม่รู้อ่ะ
เอาโอเคไม่เชียร์จบผ่าน
แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ก็
หมดสิทธิ์ละ
อะไรวะ
อะไรวะ
เขินจนร้อน เออ
ร้อนออกหอนหนาไหม
ไปล้างหน้าไป
มันออกหอนหนาพี่น้อง
จะได้หน้าเหมือนบางคนทำมาแล้วก็งานหายก็มีนะ
เหรอ
จริง
อืม ก็มีเนาะก็แค่น่าคิดเหมือนกันเนาะ
นี่ก็ไม่เชียร์นี่ไม่รู้อ่ะ
เอาโอเคไม่เชียร์จบผ่าน
แต่ถ้าไม่มั่นใจก็ก็โอเคก็ก็ทำได้ก็ทำเถอะ
หมดสิทธิ์ละ เราหมดสิทธิ์ทำละ รูปร่างหน้าตาอืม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 อื
เอาที่มั่นใจ แต่ถ้าถามฉันฉันว่าหล่อแล้วถ้าไปทำเดี๋ยวมันจะแบบถ้าไม่หล่อทำไง
ม อืมโอเค เออ
เครียดอีกนะต้องไปแก้อีก
อืม เดินอยู่อืม ได้ครับโอเคครับ รับทราบผมไม่ทำละ
จริงเหรอเราก็เปลี่ยนใจเพราะฉันพูดนะนะ
ก็ ถ้าคนมันแต่แต่ทุกคนพูดนะ
มาเอาเอาเอาที่ เอาที่เธอมั่นใจเอาที่เธอมั่นใจ
แต่ทุกคนพูดจริงเฮ้ยใครส่งอะไรมานี่
ขอบคุณสติกเกอร์ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เอาที่เธอมั่นใจ
ต้องบอกสติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ใช่
ถ้าบอกอีกอันหนึ่งล่ะถ้าบอกของขวัญมันทำไม
ไม่รู้ไม่เคยบอกว่าของขวัญ
อ๋อเพราะฉันเคยพูดของขวัญฉันว่าของขวัญมันมันเตือนไงฉันไม่กล้าพูดเลย
พูดได้ปะ ก็สติกเกอร์บอกสติกเกอร์
อืม
สรุปทำไม่ทำ
บอเห็นแล้ว บายบายแล้วบอเห็นแล้ว
ไม่เอาเอาที่อยากทำ
คิดไม่คิดไม่อยากเพลงหรอ
มีหลายเพลง
อันนี้
อันนี้อันนี้ฉันก็ชอบอันนี้ฉันร้องได้
เพิ่งรู้ว่าพ่อเป็นนักร้อง
ผมไม่ได้เมา ผมไม่ได้เมา
เอออันนี้
ผมไม่ได้เมาไม่ได้เมาไม่ได้เมาเพลงพ่อเลย
อันนี้เคยมาเคยได้ยินอ่ะ ค่ายอะไรนี่
อะไรรถไฟดนตรี
อืม ดนตรีรถไฟหรือเปล่า
รถไฟดนตรีภาษาไทย
ดนตรีรถไฟ
เขาอ่านกลับกัน
อ๋อ
ไปอยู่ฟินแลนด์มาปะเนี่ย
อ๋อ อ๋อโอเค
ภาษาอังกฤษเขาอ่านกลับหัวเนาะ จบ
งานให้พ่อไปขึ้นแห่งก็ได้เฮ้ยไป
ได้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 
แปดตุลา
ได้ได้แต่หนูมีถ่ายละครจริงหนูไม่รู้ว่าหนูเลิกกี่โมง
ตอนเที่ยง
ไม่รู้ว่าทันไหม
เขาเขาไม่บอกหน้าหรอ สลับ
อ่ะฉันเอาแชทให้ดู ฉันถามไปแล้ว
เปิดดีนะเปิดให้ดีนะ นะพี่นะ
เปิดดีดีนี่ไง นี่วันที่แปดว่าไหมคะเขาบอกว่าเขาวางคิวอยู่ ไม่แน่ใจว่ามีหนูไหมหนูมีงานอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวรีบบอกนะ อ่ะไม่ได้โกหกครับ ผมเปิดแชทให้ดูครับ
วันที่แปดเปิดวงโตเกียวก็คือแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยแล้วคิดว่าแบบ เออแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ไปก็คงจะ
ก็เปิดให้ดูแล้วเนี่ยไม่ได้โกหก ฉันไม่เคยโกหกนะ เธอเคยโกหกไหม
โกหกใคร
แบบนิสัยส่วนตัว
ไม่โกหกโกหกทำไม
อ่ะ เหมือนกันอะฉันก็ไม่โกหกเหมือนกันอะ ก็มีจริงอะมีละครจริงเขายังไม่บอกอะ
สาธุนะแม่เมื่อนั้นอาทิตย์นั้นเพิ่น ฝนตกพายุเข้ากรุงเทพนะไม่ใช่ไม่ใช่ขอนแก่น
ซึ่งแบบสมมติถ้ามีถ่ายอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าขอคิวเช้าได้ไหม
เออ
พอตอนเย็นใช่ปะล่ะ
อืม
เออจะบอกให้ถ้าทันนะ
บินไปสี่โมงห้าโมงก็ได้ ชั่วโมงก็ได้
ได้อยู่แล้วล่ะค่ะขอให้ว่างก่อนตอนนี้ แต่พ่อไปแน่แต่พ่อถ้าว่างอ่ะพ่อไป ยกกองโอ้โห ร้อยชีวิตต้องมายกเลิกเพราะหนูนะไม่ได้ แล้วเธอร้องเพลงอะไรวันนั้น
วื้ยอยากดูโชว์ไหมล่ะไปดู ใหญ่นะ
ปิดเสียงนะทุกคนรู้
เสร็จแล้ว
คนดูก็ไม่ลดเลยนะทุกคนไม่ง่วงใช่ไหม เธอเขาคนเขานอนดึกกันมากตอนแรกคุยกับบิ๊กว่าไลฟ์ตอนนี้ใครจะมาดู
แล้วเมื่อกี้คือมนเจ็ด
ก็ใช่ไงตอนนี้ก็ ก็เหมือนหมื่นเจ็ดอะ
ดูข้าวข้าว หาโชว์ให้ดูก่อนโชว์พิเศษอลังการมาก
โชว์เธอเหรอ
Yes
อยากรำบ้างอะ
ฮะ
ฉันรำเป็นนะ
นี่ไงก็จะเป็นเป็น feel นี้เป็นจะเป็น feel นี้ ชุด
ไหนไหนโชว์
อันที่อันนี้มีไฟก็เป็นโชว์นี้อัน นี้จะเป็นแบบนี้ก็จะมีสองไฟมา อะไรแบบนี้
มีเลือดเนาะ
ปีนี้แบบนี้ เบอร์อยู่อลังการนี่เวที
ว้ายเลิศมากใหญ่มากนะ
อืม ห้าสิบสามสิบกว่าเมตรอะ
อ่านอ่านอ๋อค่ะเขาบอกอ่านคอมเมนต์บ้างเธออย่ามัวแต่คุยกัน
ก็คือแบบ ปิดไฟเบิงซีดี
บอกรักภาษาฟินแลนด์หน่อยก็เมื่อกี้ไงอะไรนะที่บิ๊กบอก
Rakastaa แปลว่ารักเฉยไม่ได้บอกว่าบอกรักไปไปไปคำว่ารัก
เออ อะไรถ้าบอกรักอ่ะ
ถ้า in English I love you
อือ ฮึ
I love you
อืม I know
in Finnish
อือฮึ
we say
อือฮึ
Minä rakastan sinua. Minä
มีนา
rakastan sinua.
มีนา
Minä
มีนา
rakastan
Rakastan
sinua.
sinua
ใช่ Minä แปลว่าฉัน
Minä ra Minä rakastan sinua
Yes Minä แปลว่าฉันใช่ไหม Rakastaa แปลว่ารัก Sinua แปลว่าคุณ Minä rakastan sinua หูจำได้จำได้
Rakastan sinua Minä rakastan sinua
อันนี้
ก็ต้องเป็น rakastan เบสถูกปะ
อืม
เขาบอกว่ารักเบสพูด
ถ้าเอา sinua ถ้าเอา sinua คือไม่มีไม่มีคนคือรักใครบางคน ถ้าบอกว่า Minä rakastan เบสคือฉันรักเบสก็คือจะเป็นเอาชื่อแทน
อืม
อืมเอาชื่อ
อ๋อก็แบบ Minä rakastan บิ๊ก
อืม
ก็คือไม่ต้อง sinua
ใช่ sinua คือ you
อืมอ่ะแล้วถ้าเราไม่แทน sinä ก็คือเป็นบิ๊ก rakas เบส
อืม
เบส rakas บิ๊ก
อืม เร็วมาก
เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งแล้วเป็นจั่งใดจ้า เขินบ่เขินบ่ เบิ่งแหน่ น้องเบสบอกบ่อยากให้ไปเฮ็ดดังก็สิบ่ไปเฮ็ดวะนี่แหมพี่น้อง หมู่อิหยังมาฟังความกันคักแท้ อื้อ เขินนอนนอนพี่น้องนอนนอน เป็นตารักตาแพงเนาะ เพิ่นอยากให้หมู่ไปเปิดวงแหม มื้อนั้นเพิ่นอยากให้หมู่ไปเปิดวงแหม เพิ่นมีความนอย ตารักตาแพงเนาะพี่น้อง เพื่อนกันแหละ เพื่อนกันแหละ <laughs> ขอให้เป็นเพื่อนรัก จากเพื่อนรักกลายเป็นคู่รักก็ได้เดะเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว นอนซะคืนนี้หลับฝันดีจ้าแม่แม่ ยิ้มกัน หัวกัน เรายิ้มไปนอนไปก็ยิ้มไปเด้อคืนนี้เด้อ